วันนี้มันเกิดขึ้นได้ครับ เมื่อ3 หรือ 4 ปีที่แล้วเนี่ย ผมยังนั่งดูคอนเสิร์ตอยู่ ข้างหลังเวทีตรงนู้นอยู่เลย วันนี้แบบ ได้ขึ้นมาแล้ว <laughs> ดีใจครับดีใจมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานครับ ขอบคุณทุกๆฝ่ายเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่น่ารักกับพวกเรามาเสมอที่ support เราเสมอที่อยู่ข้างๆกันเสมอนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อ่ะถึงคิวพี่ใหญ่บ้าง
ครับผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ ช็อกไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้พอเจอเห็นวิดีโอที่ทำมาให้ก็รู้สึกซึ้งครับ ซึ้งแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับ ทุกคนเลย ทุกบ้านเลยนะครับ ที่คอย support แล้วก็คอยดูน้องๆผมนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ที่ยังให้โอกาสนะครับเด็กชายที่ใกล้จะเข้า 30 แล้วนะครับขอบคุณทีมงานครับ ทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้านะครับ ผมรู้ว่าพวกผมเหนื่อยครับ แต่ผมเชื่อว่าพวกพี่เหนื่อยกว่ามากครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ใช่มีแค่ในฮอลล์นี้อย่างเดียวนะครับ ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ในระบบ V Live Plus ด้วยนะครับผม และหนึ่งในนั้นก็คือป้าผมเองครับ วันนี้วันเกิดป้าด้วย Happy Birthday นะครับป๊า ครับผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ากายจะทิ้งงานที่กายรักไปนะครับ เพราะว่าผมมีแฟนๆที่น่ารัก แล้วก็มีพี่ๆ GMMTV ที่คอยทำให้กายเชื่อมาตลอดว่ากายสามารถอยู่ในวงการนี้ได้ตลอดทั้งชีวิตครับ ขอบคุณครับ
ส่วนกันก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะครับกันบอกเลยว่า
ไอ้น้องไบร์ทมันหยุดไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึง
สู้ๆ เก่งแล้ว
ทุกคนตรงนี้ เหมือนครอบครัวผม เหมือนบ้าน ทุกครั้งที่เรามาทำงาน เราเหมือนได้เจอครอบครัว ทุกคนดูแลซึ่งกันและกัน
น้องมันหยุดไม่ได้ มึงอย่าร้องเลยว่ากูขอร้อง
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรต่างคนต่างช่วยกันตลอด ผมใจหายว่าวันนี้เป็นรอบสุดท้าย ผมใจหายว่าเราจะต้องแยกกันไป ต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตทำหน้าที่ของเราต่อ แต่อย่างหนึ่งที่ผมดีใจก็คือ ผมยังมีซีรีส์เรื่องนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ
แกดูเจ้าใบดิ มันไม่ไหวแล้วอะน้องแบบหนักมากอะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้โอกาสกับ ทุกๆคนให้โอกาสกับเรื่องนี้ แล้วเราอยากจะฝากว่า ขอให้ซีรีส์เรื่องนี้ เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ทุกคนประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิตฝากด้วยนะครับ
พี่ตั๊กทำเลิฟร้องไห้เรียงคำไม่ถูกเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ทำให้เลิฟได้มาเล่นเรื่องนี้ ตอนแรกเลิฟไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแบบ เรื่องนี้จะทำให้เลิฟ มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้
อย่าบิ้วสิ อียา
แล้วก็เรื่องนี้ทำให้ เลิฟรู้จักกับพี่ๆหลาย ๆ คน จากที่ไม่เคยรู้จักเลย แล้วก็ทำให้เลิฟรู้สึกว่าแบบ เลิฟรักครอบครัวนี้มาก ๆ แล้วก็ รู้สึกว่าแบบ มันเป็นอะไรที่ดีมากเวลาเลิฟไปกองเลิฟแบบเลิฟอยากไปกองเลิฟอยากทำงาน ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากทุกๆคนที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจ คอย support เลิฟตลอด แล้วก็ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ ไม่
ขนาดนี้ต้องเพิ่มรอบแล้วแหละ
ดี
พอคิดว่าพรุ่งนี้พวกเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว มันก็รู้สึกแบบ เหงาๆอ่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆฝ่ายมากๆที่ทำให้คอนนี้ ดีขนาดนี้ได้ขอบคุณทุก คนที่มาดูพวกเราคอยให้กำลังใจพวกเราตลอดขอบคุณค่ะ
ครับผม